ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงราคางานสร้างบ้านนะครับ คือรวมวัสดุนะครับผมทั้งวัสดุแล้วก็ค่าแรงนะครับ ที่ผมเคยพูดไปนะครับ ผมว่าของผมเนี่ยผมรับเริ่มที่ตารางเมตรหนึ่งประมาณ เก้าพัน บาทนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วทุกรายละเอียดนะผมผมจะถอด บี โอ คิว ออกมาอีกทีหนึ่งคือราคาเสนอต่อตารางเมตรนะเป็นแค่ราคาคร่าวๆ แต่ว่าบางท่านอาจจะรับได้ถูกกว่าผมนะครับตารางเมตร แปดพัน เจ็ดพัน นะก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าของผมในต้นทุนของผมนะครับผมผมจะสร้างอยู่ที่ตารางเมตรหนึ่งประมาณ เก้าพัน คืออาจจะมีบางหลังนะผมที่ทำได้ต่ำกว่านั้น แต่อาจจะเป็นพวกบ้านสวนอะไรพวกนั้นไปอีกทีหนึ่งแต่ว่าการสร้างบ้านนะครับที่ผมสร้างอยู่ต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณบ้านสไตล์โมเดิร์นอะไรพวกนี้นะครับผมคืองาน เก้าพัน บาทเนี่ยต่อตารางเมตร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทเสาสำเร็จนะครับคือพร้อมเข้าอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นงานเสาหล่อ คานหล่อในที่นะครับ อย่างนั้นก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ คือราคามันก็จะสูงขึ้นมานะครับผมอันนั้นขึ้นอยู่กับรายละเอียดนะครับผมคือรายละเอียดต่างๆเนี่ยจะจะเสนอราคาไปด้วย บี โอ คิว ทั้งหมดนะครับ คือเบ็ดเสร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่นะครับผมแต่ว่าพร้อมเข้าอยู่บางทีบางอย่างเนี่ยสเปคของวัสดุสเปคของงานเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ก็อย่างเช่นงานเสาหล่อคานหล่อในที่ กับงานเสาสำเร็จนะผมคือราคาเนี่ยยังไงมันก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า วิธีการทำงานแล้วก็ลักษณะของงานนะครับผมมันแตกต่างกันเยอะนะครับ นะครับผมคืออันนี้ ผมเลยมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ว่ามีบางท่านมีหลายท่านอยู่นะครับ ถามว่าตารางเมตรเก้าพันเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับจริงๆก็พร้อมเข้าอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าสเปคของบ้านเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกับตัวที่ราคาสูงกว่านะครับผมเพราะบางหลังเนี่ยผมมีราคาถึง หมื่นสาม หมื่นห้า หมื่นเจ็ดพัน ต่อตารางเมตร อันนั้นขึ้นอยู่กับรายละเอียดของงานนะครับผมคือราคาจะไม่เหมือนกันนะครับผมวันนี้เลยมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับผมคือมี บางท่านนะครับถามว่าตารางเมตรเก้าพันได้อะไรบ้างคืออันนี้ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของงานล้วนๆเลยนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ คืออันนี้ตาม บี โอ คิว ทั้งหมดนะครับผมนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ